โดยเจนก มาที่ใส่หมวกย้อนสอนนี่นะ หนึ่งเท่ากันใช่ไหม หนึ่งเท่าเนาะ หนึ่งเท่ากันครับ ในเซตที่สามครับพี่น้องครับ มือบน ยังได้อยู่ที่ อ้าวแย่งกันเองครับขอโทษอย่าโหดได้ไหม โดยดาวเด่นครับของหมู่สองเสิร์ฟดี ยังได้อยู่ที่ตัวน้อยตัวน้อยแก้มาก่อน ใบเตยใบเตยแม่นานๆไอ้เตยจะรับได้สักทีเพื่อนร่วมทีมไม่ช่วยเลย แหมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ออกมาแล้วผู้ใหญ่บอกทนไม่ไหวแล้ว นี่ อ้าวเขาทำอะไรกันละสองคนแล้วก็ทำอะไรกันแล้วนะ เออ เออโค้ชแก้เกมอีกแล้วบอกให้ปล่อยสอนได้อยู่อย่างเดียวบอกปล่อยไปปล่อย แม่จบระดับเส้นลายเส้นครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอนเยอะ เออ นกตั้งได้ เอาละได้บุกแล้วน้ำทรายคุณแม่ขอร้อง ว่ายังไงอ้าวต่อหน้าต่อตากรรมการเลย เออต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านด้วย เออเบาๆไว้ซ้ายโค้ชสั่ง เดี๋ยวมึงจะลงทุ่งนาซะ นี่แน่ อ้าวตัวน้อยย้อนสอนย้อนสอนทันทีหมวกขาว น่าจะเป็นผู้ใหญ่ในทีมมือบอลโอ้โห ตาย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 อ้าวดีนะพวกรับให้ครับเล่นต่อไปกรรมการบอกไม่เป็นไร เขาเอียงไม่พังเล่นต่อไปตัวน้อยตัวน้อยแม่ไม่ทันซะแล้ว เอาแล้วน้องสายได้แต้มแล้วโอ้มีหน้าม้ามาเชียร์คนแล้วหมู่สอง ตัวน้อยตั้งได้ฉลับไปอีกแล้ว หมู่สองสู้สู้ สามต่อห้าครับ สาย ตั้งได้ว่ายังไงหมู่เจ็ดต้องแก้แล้วครับทีที่สาม โยนมาก่อนนก ว่าอย่างไงคุณซ้ายคุณแม่ขอร้องแก้มาก่อน หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดได้บุกแล้วว่ายังไง ยังได้อยู่ฮอ ไอ้สายเป็นไรขอเป็นตัวครับ ตะคิวเหรอ โธ่ เดี๋ยวไอ้สาย โอ้ อ้าวนี่ ต้องดูของแท้ นี่ ตื่นหรือยังคุณป้าตื่นยังเออตื่นแล้วนะ ย่อยืดมือล่างไปที่คุณป้าเลยนี่แน่ เออเอาละงานนี้ ห้าเท่ากัน เออ โอ้ทีมงานอบตใช้พอกองขังได้ ไหวไหมครับถอดรองเท้าอีก อาจจะขอเวลานอกเลยไงเอาให้แน่ ขอไหม อ้าวขอเวลานอกเลยเออเอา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 ที่สบายใจ เอา ไม่ครับไม่เปล่าครับ ฝ่ายจัดให้เล่นครับ ก็ไม่ใส่ก็ได้ครับถอดเล่นได้แล้วแต่ไม่ร้อนครับเออไปเล่นเล่นได้เลยนะครับกีฬาหมู่บ้านครับถอดรองเท้าเล่นกันนะครับห้ามถอดกางเกงอย่างเดียวเออ ถอดถอดรองเท้าเล่นได้ครับหนู นะครับเพราะเป็นกีฬาหมู่บ้านฝ่ายจัดบอกขอให้มาเล่นอย่างเดียวแหละกลัวไม่เล่น นะครับ เพราะเราไม่ใช่นักกีฬาเดินสายที่ว่าไปเติมกฎจะจำกัดนะครับเราขอให้เล่นได้เล่นครับ เรากลัวไม่มีนักกีฬามาเล่นครับ เออหมู่หนึ่งเนี่ยหมู่หนึ่งเขารอนั่งหลับแล้วเนี่ยหมู่หนึ่งโถน่าสงสารกู เอ่อส่งข่าวไปยังเพราะว่าท่านผู้ชมรอบสนามนะครับใครมีนมโรงเรียนมาแจกหมู่หนึ่งด้วยครับหมู่หนึ่งรอกินนมโรงเรียนอยู่ โดยเฉพาะเด็กหญิงจูนครับเออเด็กหญิงจูนเนี่ยซื้อตัวมานมกล่องหนึ่งโถน่าสงสาร อ้าวหายหรือยังครับหายหรือยังพร้อมหรือยังอ้าวหมู่เจ็ดเขารออยู่ เขาลานออกชั่วโมงเลยแล้ว อ้าวผู้ใหญ่เม็ดกินหมดแล้วข้าวอ่ะไม่หมดเอามาแบ่งกรรมการอย่างงี้มั้ง สวัสดีครับเออ โอเค นั่งตรงไหนเดี๋ยวไปนั่งด้วยต้องอาศัยข้าวกล่องท้ายน้ำเลยวันนี้ อ่าเดี๋ยวรอหมู่เจ็ดน้องผู้ใหญ่ใจเย็นนะครับเพราะว่าในกีฬา ตะคิวรับประทานครับ เปลี่ยนคนใหม่ลงไปก่อนใช่ไหมครับเนาะ เออ อ่า ไม่ใส่รองเท้าก็เล่นได้ครับเราให้เล่น ได้ครับโอ้โหขอให้เล่นอย่างเดียว เออถ้าท่านทนได้อ่ะถ้าท่านทนทนความร้อนจากพื้นปูนได้ก็แล้วแต่ เออผมไม่ร้อนด้วย <laughs> ได้ครับเล่นเลยโอ้โห นายกแดงสั่งไม่มีใครเถียงได้แล้วครับ อ่าเป็นตัวก็เป็นตัวอ้าวคุณป้าออกมาไอ้สายบอกวันนี้ถอดรองเท้าเล่นในโลกตะลึงไปเลย อ้าวเชิญครับเชิญครับ เนาะแจ้งไปยังหมู่เจ็ดนะครับถอดรองเท้าเล่นได้ครับเราไม่ว่ากัน นะครับถ้าท่านทนความร้อนจากพื้นสนามปูนได้ก็ว่าไป เอา ห้าเท่าครับเออหมู่เจ็ด กับหมู่สองครับ ถ้าหมู่เจ็ดชนะนี่หกแต้มเต็มเลยนะครับโอกาสเข้ารอบกับสูง แต่ถ้าแพ้ก็ต้องลุ้นแมตช์สุดท้ายเพราะว่ามีอยู่สามแต้ม ยังได้อยู่ที่อ้าวหมู่สองโอ้โหกัปตันทีมลงไปแล้วโค้ชใหญ่ลงไปแล้ว เออไม่รู้มั่งไผ่เป็นไผ่ เออโค้ชบอกโยนยาวไปเลย มือล่างเสิร์ฟดี เอายังได้อยู่ที่หมู่สอง หยอดขึ้นมาตัวน้อยแก้ไปก่อน ยังได้อยู่ที่คุณสายน้องแม่ขอร้องตรงตรงรองเท้าไม่ใส่แล้ว ออกพุทธศิลป์ไม่เล่นด้วยอาจารย์บอย คู่ต่อไปนะครับบ้านพังเจอกับหมู่หนึ่งนะครับเตรียมตัวพร้อมด้วยนะครับจบที่เซตนี้แน่นอน หมู่หกนะครับ เจอกับหมู่หนึ่งบ้านพังไผ่นะครับคู่ต่อไป ไอ้ก้อยเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับยังไม่ได้เล่นแล้วแก พักผ่อน เออแม่กะจะกวักปลาร้าซะหน่อย อ่าเป็นแดนเป็นแดนเป็นแดน แปดแต้ม หมู่สองหมู่สองได้แปด หมู่หนึ่ง ได้หมู่เจ็ดได้ห้าโอเคถ้าหมู่เจ็ดได้หกโอ้ขออภัยครับสายตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่น อาจจะมีสามเศร้าได้ครับ สายนี้ หมู่สองแมตช์แรกแพ้มาครับ แมตช์นี้หมายมั่นปั้นมือครับขอสามคะแนนไว้ในมือ มาที่คุณพี่ใส่หมวก พ่อแม่พี่น้องครับคู่ต่อไปห้ามพลาดนะครับหมู่หนึ่งเจอกับหมู่หกนะครับ ใครไม่ได้ดูหมู่หนึ่งเล่นถือว่าพลาด ออกไปอีกแล้ว เอาไปตูนไอ้ไอ้ตะกร้อเสร็จแล้วเหรอ ตะกร้อเสร็จแล้ว หมอตะกร้อหมดแล้วนะครับ รอกันพรุ่งนี้แหมตะกร้อกี่ทีมันจะทำไมหมดไปจัง อ้าวจะลงทุ่งแล้วไปที่โครงการก่อสร้างอบต.ทนงทางโน้น อ้าวจี้เข้ามาแล้วเจ็ดต่อสิบสามแต้มไม่ห่าง โอ้อ้าวขอบอลนะครับขอบอลด้วย เด็กเก็บบอลทำหน้าที่ด้วยนะครับเออ อ้าว เสิร์ฟดีนะครับคนนี้หมวกขาว สายพิฆาต ยังได้อยู่ที่ หมู่เจ็ดได้บุกแล้วแก้มาก่อนใบเตยใบเตยอาสยามโอ้โห ลงครับลง ต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่เลย สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ โดยใบเตย ใบเตยวันนี้แต่งตัวแม่ไม่สั้นเสมอหูซะแล้วนุ่งกางเกงยีนมาเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นตัวเล็กถือบอลไว้ก่อนถือบอลไว้ก่อนน้อยอย่าเพิ่งปล่อยลงมา เออเราเด็กเก็บบอลแล้วถือไว้เลยเอาตัวเล็กถือไว้เลยถือไว้เลยเออ เอาใหม่ครับมือล่าง เออ โจ หมู่เจ็ดเนี่ยผู้ใหญ่ต้องขอบคุณเด็กเก็บบอลนั่นน่ะมันโยนเข้ามาทำให้ท่านได้แต้มเลย แปดสิบเอ็ดเอาละ ออกครับแม่โอ้ยออกไปกลางทุ่งเลยทีนี้ เออมาแล้ว นี่ครับโค้ชใหญ่เล่นเองเลยเขาดูไหมน้องครับโค้ชใหญ่ครับดูสิครับ นี่นะ โอ้ยเสิร์ฟดีไว้โอ้ยโอ้ยเสิร์ฟดีว่ะโอ้น่าจะลงตั้งนานแล้ว โอ้โหนั่งดมยาดมอยู่ข้างสนามอยู่ได้ ตั้งนานไม่ยอมลง อ้าวแต้มที่สองว่ายังไง นี่นะเสิร์ฟดีว่ะ อ้าวว่ายังไงหมู่เจ็ดได้บุกแล้วแก้มาก่อน ยังได้อยู่ที่น้องสาย เอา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  อะไรวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้หลับหูหลับตาตีก็ยังได้แต้มกู อีกแต้มเดียว คนใหญ่ว่ายังไง เอาไม่ทันแล้วเอาเกมไปเลย เอานักกีฬาด้านหลังนักกีฬาด้านหลังเร็วนักกีฬาด้านหลังก่อนเอา นักกีฬาสะบัดมือครับแม่เป็นนั้นว่าหมู่สองเบียร์ชนะไปสองประตูสองเซตต่อหนึ่ง